ครับวิดีโอต่อไปนะครับ เราจะมาเริ่มสร้างสไลด์อื่นๆนะครับ ก็ให้ไปที่ส่วนของต้องเข้ามาที่รายวิชาเข้ามาที่ตัวบทก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาที่ Content และจากนั้นก็ค่อยมาเพิ่มเนื้อหานะครับ ก็ add a new slide ตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ จะมีหน้าต่างให้เราเลือกประเภทนะครับ ที่เป็น template ของเนื้อหานะครับ ก็ด้านซ้ายมือนี้ครับ ซ้ายมือนี้จะเป็นประเภทที่บอกไว้นะครับ ขวามือตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้เราดูนะครับ อย่างแรกเลยครับบนสุดนะครับ ก็จะเป็นคอนเทนต์เนื้อหาในรูปแบบต่างๆใน Edapp เนี่ยนะครับ เนื้อหาที่นำเสนอเนี่ยโดยมากแล้วก็จะเป็นเนื้อหาที่เป็นปฏิสัมพันธ์ด้วย นั่นแปลว่าผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะกดนะครับ กดคลิกเลือกตัวอย่างเช่นนะครับด้านตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาที่ผู้ใช้สามารถที่จะเลื่อนภาพได้นะครับอย่างเช่นนี้ก็เช่นเดียวกัน สามารถที่จะกดแล้วก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมโผล่ขึ้นมาอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีเป็นแถบๆไว้อย่างเช่น 3 แถบนะครับ แล้วก็พอกดที่ข้อความแถบใดก็ตาม ก็จะมีคำอธิบายเพิ่มเติมโผล่ขึ้นมานะครับคอนเทนต์ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ แต่ว่ามีหลายประเภทนะครับ มีทั้งส่วนที่เป็นข้อความหรือบางทีก็เป็นรูปภาพนะครับ ก็มีหลายลักษณะเลยนะครับนี้แต่ละตัวเนี่ยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่ต่างกันนะครับ ต้องลองกดเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ลองที่จะดูตัวอย่างการแสดงผลของเขา ตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างเช่นลองดูส่วนนี้นะครับ จากอันนี้ก็จะมีข้อความที่แก้ไขได้ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีแถบหัวข้อตรงนี้นะครับ พอคลิกนะครับ ก็จะมีข้อความอธิบายปรากฏขึ้นมา ด้านบนนี้ก็อาจจะเป็นส่วนการอธิบายเนื้อหานะครับ ข้างบนตรงนี้ title นะครับ ก็สามารถแก้ไขได้เลยคำว่า list ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแถบตรงนี้นะครับ title ที่1เนี่ย product x เนี่ยนะครับ ก็แก้ไขได้ อาจจะเป็นสุภาษิตคำพังเพยก็ได้นะครับ แล้วก็ผู้ใช้คลิกก็ดูคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ สามารถที่จะเพิ่มแถบที่บอกว่าเป็นแถบอย่างเงี้ยเพิ่มไปได้อีกนะครับ ด้วยการกดตรง add a section ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออธิบายนะครับ สมมุติว่าเราเนี่ยนะครับ มีการสร้างสไลด์ขึ้นมา สังเกตว่าด้านขวามือจะมีสไลด์เพิ่มขึ้นมาแล้ว เราสามารถจะ delete ได้นะครับ กดตรงนี้นะครับ delete ก็จะถามว่าแน่ใจไหมต้องการลบนะครับ ก็ลบออกไปนะครับ ทีนี้ขออธิบายเป็นภาพรวมก่อนนะครับ ก็ content ก็จะเป็นส่วนที่นำเสนอเนื้อหานะครับ ต่อมานะครับคำว่า concept จะหมายถึงปฏิสัมพันธ์ แต่ว่าให้ผู้ใช้เนี่ยนะครับเข้าใจเกี่ยวกับแนวคิดหลักของเรื่องนั้นนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมประมาณว่าลากคำไปใส่ในช่องว่าง อย่างนี้เป็นต้นหรือแม้กระทั่งเรียงประโยคหรือแม้กระทั่งขีดค่าในส่วนที่เป็นส่วนเกินออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเติมคำลงในช่องว่างนะครับ ส่วน multiple choice อันนี้ก็จะเป็นพวกข้อคำถามครับ เช่นข้อใดเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ ก็ให้คลิกเลือกเป็นต้นนะครับหรือว่าแบบถามแบบตอบถูก true or false นะครับข้อนี้ถูกหรือผิดก็ให้ทำการกดเลือกนะครับหรืออันนี้ก็เป็นแบบมีหลายคำตอบนะครับ มีคำถามปรากฏแล้วก็มีคำตอบให้เราเนี่ยกดนะครับเลือกคำตอบ ก็มีหลายรูปแบบเลยนะครับ แต่ก็เป็นลักษณะของการทดสอบความรู้นะครับ โดยให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ มีหลายแบบเลยก็มีทั้งแบบที่เป็นตัวคำตอบเนี่ยเป็นข้อความ หรือบางทีก็อาจจะเป็นคำตอบเป็นรูปภาพก็ได้นะครับโอเค ต่อมาส่วนของ number ครับ อันนี้เกี่ยวข้องกับพวกตัวเลข ก็อาจจะถามเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ แล้วก็ให้ผู้ใช้เนี่ยทำการเลื่อนระบุตัวเลขที่เป็นคำตอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีรูปแบบให้เลือกหลายแบบนะครับ ทั้งแบบหมุน ทั้งแบบเลื่อนตัวเลขขึ้นขึ้นลงลงนะครับหรือว่าจะเลื่อนเป็นด้านซ้ายด้านขวาก็ได้นะครับอันนี้เป็นแบบไทม์ไลน์ครับ ให้เลื่อนให้ตรงกับปีนะครับที่เป็นคำตอบนะครับต่อมาครับคำว่า relationship นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของแบบการจับคู่ความสัมพันธ์นะครับ ให้ matching กันนะครับ ก็เอามาใช้ทดสอบความรู้เช่นเดียวกันนะครับจับคู่ให้ถูกต้องนะครับ ระหว่างข้อความกับภาพหรือข้อความกับข้อความด้วยกัน อันนี้เป็นข้อความกับข้อความ อันนี้เป็นภาพกับข้อความนะครับเป็นพวกจับคู่ต่างๆ ต่อมาเป็นส่วนของเกมครับ เกมก็จะเป็นการทดสอบได้เหมือนกันนะความรู้ต่างๆนะครับ ก็อย่างมีอย่างเช่นการเหมือน crossword นะครับ อันนี้นะครับ ให้จับคู่ภาพ กับข้อความนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบเกมเปิดแผ่นป้าย นะครับ เป็นเหมือนกับ ความจำจับคู่นะครับ เกมนี้มีหลายประเภท โอเค นอกนั้นนะครับ เช่น survey อันนี้ก็เป็นสอบถามความคิดเห็นนะครับสำรวจก็ไม่ได้เอาคะแนนอะไรมาคิดนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ วิดีโอนี้ก็อธิบายให้เห็นภาพรวมก่อน เดี๋ยวต่อไปเราจะลองหยิบสัก บางตัวนะครับ ที่น่าสนใจเนี่ยมาลองสร้างพร้อมๆกันนะครับ